Yeah.
กราบสวัสดีพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับ คลิปชี้เป้าคลิปนี้เรามี Daihatsu Mira ครับเป็นกระบะ แท้ป้ายเขียวนะครับ มานำเสนอกันนะครับ นี่ คันนี้เป็นมิล่าปี 1995 นะครับ เป็นกระบะป้ายเขียวเครื่องยนต์เบนซินครับ เครื่อง EF ZL ครับ 660 cc เกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัย power ขับขี่ง่ายคล่องตัวครับ ยิ่งใช้ในเมืองด้วยนี่ยิ่งสบายครับผม ผู้หญิงขับได้ครับ บังคับ ได้ไม่ยากเย็นครับนะ ช่วงล่างดีครับเลี้ยวไม่ดัง ล้อญี่ปุ่นแท้นะครับ รูตรงมิล่าครับ4ต่อ110ครับยางใหม่ นี่ครับวิ่งไปไม่ถึง500โลนะครับภาษีครบไม่ขาดต่อ ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 168,000 บาทครับ นี่ สนใจยังไงก็ลองไปต่อรองหน้างานได้อีกทีนึงนะครับ รายละเอียดผู้ขายผมติดลิ้งค์ไว้ให้ด้านล่างคลิปครับยังไงก็ ลองกดเข้าไปดูครับมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยครับนะติดต่อสอบถามทางข้อความหรือว่าจะโทรไปก็ได้นะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ นะ เราก็เอามาฝากกันนะครับสามารถติดต่อ เจ้าของได้โดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านช่องครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางแนะนำให้เฉยๆครับผม นะครับคันนี้สภาพดูค่อนข้างสวยนะครับภายนอกภายในเนี่ย สะอาดสะอ้านครับ ใครอยากได้โหดวันนี้ก็ลองเอาไปแต่งเพิ่มเติม กันเอาดูนะครับนะ นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไปด้วยครับ มีรถใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ